สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามานำเสนอเมนู เต้าหู้ผัดซอสใส่เม็ดมะม่วงค่ะ เราทอดเต้าหู้เตรียมไว้แล้วนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเต้าหู้นิ่มก้อนสีเหลืองๆนะคะ เราสามารถทอดแล้วก็เก็บไว้ก่อนได้นะคะ แล้วพอเราจะผัดเราก็ ทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์พอเหลืองค่ะ พอดีที่บ้านเรามีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นแบบอบ แล้วก็มาทอดให้เขาเหลืองนิดหน่อยใช้เวลาไม่นานค่ะ ทอดเม็ดมะม่วงเสร็จแล้วเราก็นำขึ้นพักไว้นะคะ จากนั้นเราก็ มีพริกทอด ถ้าเรามีพริกทอดไว้แล้วเราก็ใช้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีเราก็เอาพริกขี้หนูแห้งนำมาทอดนะคะ ในส่วนของเต้าหู้นะคะ ถ้าว่าทอดไว้แล้วเราก็นำมาคั่วกับกระทะให้เขากรอบขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าสำหรับตัวเองเนี่ยทอดไว้ตั้งแต่ก่อนนอนแล้วนะคะ เพราะว่าเราผัดตอนเช้าเอาไปทานที่ทำงานได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครทอดเลยเต้าหู้ก็ทอดในน้ำมันจมๆนะคะ ให้เขากรอบดีค่ะ จากนั้นก็ขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะสำหรับของเราเนี่ยเราทอดไว้แล้วเราก็นำมาคั่วกระทะให้เขาพอตึงๆกรอบๆค่ะ จากนั้นเราก็เอานำออกนะคะ เอาน้ำมันที่เราทอดกับ เม็ดมะม่วงเนี่ยลงมาแล้วเราก็เจียวเป็นกระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไป เพื่อที่ว่าเราจะทำน้ำซอสกันก่อนนะคะ กระเทียมเหลืองดีแล้วเราก็ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปค่ะกะประมาณสัก2ช้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ1ช้อนนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำมันงาค่ะ แล้วก็เคี่ยวน้ำซอสตรงนี้ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ จากนั้นแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ แล้วก็คนให้น้ำซอส กับน้ำเปล่าที่เราเติมไปเข้าเป็นเนื้อซอสเดียวกันดีค่ะ ไม่แยกชั้นนะคะ ต้องค่อยๆเติมค่อยๆคนนะคะ น้ำซอสของเราจะได้ไม่แยกชั้นกันค่ะ พอน้ำซอสเข้ากันดีแล้วเราก็ชิมรสชาตินะคะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ รสชาติก็จะออกเป็นเค็มๆหวานๆหอมๆน้ำมันงานิดหน่อยนะคะ พอซอสเดือดเคี่ยวเหนียวดีแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องเหนียวมากนะคะ พอแค่เคลือบ เต้าหู้กับเครื่องปรุงได้ก็ใช้ได้ค่ะ ไม่นานค่ะ พอรสชาติเป็นที่ถูกใจแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปได้เลยค่ะ ตามต่อด้วยหัวหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่เราก็หั่นเป็นชิ้น ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเล็กมากค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็ตามด้วยเม็ดมะม่วง แล้วก็ พริกทอดค่ะ พริกทอดเราก็หักครึ่งๆนะคะ ครึ่งๆเม็ดนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมของพริกทอดนะคะ รสชาติไม่ได้ออกเผ็ดค่ะ แต่ถ้าเราเคี้ยวพริกทอดไปด้วยก็จะมีความเผ็ดขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็คนคลุกผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว เราก็ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนนะคะ ลงไปค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เต้าหู้ผัดซอสใส่เม็ดมะม่วงของเรานะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆด้วยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ถูกใจเมนูนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ จะทานเล่นทานกับข้าวก็อร่อยมากๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ